พี่รวยเปพี่พี่โปปั๊มเปน้อง
เลเวลล่างพากลับโรงพยาบาลนะครับ
อย่าไป บ้านแต่เองได้รถ
ไม่แล้วหมอที่มาก่อนเราอ่ะเขาไปไหนคนหน้า เรามาแย่งเคสเขาไปเนี่ย
พี่เช็คกี้ไง
ไม่ไอ้ชักกี้เพิ่งขึ้นฮอเนี่ยแล้วไอ้หมอข้างหน้าเนี่ย
งอฟาง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเรามาแย่งเคสเขาไปเนี่ยเราปาดเขาไปเนี่ย
ช่างมันเถอะพี่
ฮอแอนเดียวมั้ย ไอ้เหี้ย
เมื่อวานตอนแรก พี่จูกับพี่ดีดีถามหนูว่า
ว่า
ส้มจะเอาแบบเก่าไหมล่ะเวลารับเคสต้องพิมพ์อ่ะ
กดมาแล้ว
โอ้อย่าเลย
แบบว่าพิมพ์ตอบ
อย่าเลยอย่าเลย
จะได้รู้ไงพี่ใครเป็นคนไปรับเคส
ถ้าแบบนั้นถ้าแบบนั้น
ไม่แต่ว่า
ทำ ยูไอ กดกดคลิกซ้ายใครจะไปเคสนั้นปุ๊บแล้วมันมีชื่อคนรับอะแบบนั้นดีกว่า จะได้เห็นชื่อไปเลยใครรับแล้ว
ไม่ พี่พี่คิดว่าเขาว่างทำให้เราเหรอ
ก็ถ้าอยากเอาแบบเป๊ะๆไงก็ทำ ยู ไอ เลยจะได้เห็นกันว่าใครรับเคสใครไม่รับมันเห็นเห็นกันอยู่แล้วอะ เปิดปุ๊บมันจะมีแถบ ยู ไอให้ดูไงว่าเคสนี้มีคนรับไปแล้ว
เมื่อกี้นี่ถ้าถ้าเก็บหมดนี่ปฏิหารเลยนะเก็บหมดอ่ะ
นายกประเทศเราเหมือนว่างอ่ะ
กูฮะสามารถเก็บหมดนี่ปฏิหารจัดเลย
แปะแปะแปะตรงนั้นหน้าต่างสองหน้าต่างสอง ไอ้แม่เอาประตูประจำ
ก็มันชิน
ใครอะเหมือนเอมม่าเลยอะ
ใช่ใส่ที่คาดผม
เฮียเฟียวอยู่นั่นน่ะ เขาไปเซ็ตหยอดอะ
หมอกระเป๋าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ครับ
หมอเลขอะไรครับหมอ
หมอกระเป๋าหนึ่งสามหกเจ็ด
แฮมแฮม
เอาดีเอ็กอันหนึ่งเอ้ยไม่เอาละ
ได้อะไรนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ครับ
<coughs>
ขอบคุณครับ
ดีเอ็กอันหนึ่งด้วย
เรียกอะไรคะ
โหข้าวหมอแพงอยู่นะไอ้เหี้ย
โทษ กดยาแป๊บหนึ่งบอส
เก็บรถห้าหมื่นแค่นั้นแหละ
ไม้ไม่ลงถ้ามีเราจะนอนเร็วรอเหี้ยเลยนะ มีดอะแป๊บเดียวอะเจอไม้อะโปะร่วง ก็จะควักมีดไปเล่นแล้วตอนแรกอะ